ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคย มากับรายการที่เราจะเล่าเรื่องอะไรของเราไม่รู้นะฮะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสมมติไม่ก็เรื่องจริงนะฮะ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริงตอนผมสมัยมสอง เรื่องนี้ผมตั้งชื่อว่า ธุรกิจ วัยรุ่นสร้างตัว ในโรงเรียนนะฮะ เรื่องเราก็จะเป็นไงก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยฮะ เรื่องราวมันต้องย้อนกลับไป มันย้อนกลับไปสมัยมสองช่วง นั่นแหละ ซึ่งผมลืมเล่า แต่นี่มันเล่าแยกเพราะเพิ่งนึกได้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ พวก คือการค้าขายการธุรกิจในโรงเรียนมันจะมีว่า เคยแบบขายของในโรงเรียนแบบโพสในเฟซว่าเฮ้ยแล้วขายนี่อ่า สมัยนั้น ดังมาก แม่งขายแบบ กล่อง กล่องเล็กสิบบาท กล่องใหญ่ยี่สิบรู้ไหมคืออะไร มันคือแคบเย็น แคบเย็นเนี่ย สมัยก่อนนะ เชี่ยแม่งฮิตระเบิดระเบ้ออะใครเอามาขายอะแม่งยังรวยอะไอ้เหี้ยแม่งแบบ ต้นทุนนะ อันนี้พูดแบบเราจะพูดอันนี้เหี้ยนี่กูเป็นครูสอนวิชาเศรษฐศาสตร์แล้ววะเนี่ย ต้นทุนอะกล่องสิบบาทอะซื้อมาห้าบาท กล่องยี่สิบบาท ซื้อมาสิบบาท เชี่ย ทุนนิยมไอ้เหี้ย คือคือมึงเป็นอะไรอะพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมาซื้อซื้อต่อจากเขาแล้วก็มาขึ้นราคาทีนึง สองเท่าไอ้เหี้ย แล้วกูซื้อไหมกูซื้อเพราะมันอร่อย เชี่ยครั้งแรกเลยที่กูซื้อ รสโอริโอเชี่ยตอนนั้นด้วยความที่ว่าเฮ้ย เออ น่าลองวะเชี่ยคือมึงเข้าใจปะ เป็นมึงอดใจไหวไหมคือแบบไอ้เหี้ยแม่งโพสต์ขายเต็มฟีดเลยแบบเนี่ยเครปเย็นแล้ว ขายเครปเย็นเนี่ยราคาถูกๆอร่อยอร่อย เต็มฟีดมึงอะเป็นมึงอดใจได้ไหมเป็นมึงไม่อยากลองเออแบบเชี่ยอะไรวะเชี่ยกูกิน คนที่ดอกก็อร่อยดิ แต่ว่าก่อนจะ จนกระทั่งเอ้ยอยากลองวะทักแอดพี่คนหนึ่งไปพี่มสองพี่มสาม แอดไปเลย เออพี่ครับ พี่พี่ครับอ่า โทษเอ่อ กล่องโอริโอกล่องหนึ่งอ่าแค่เย็นโอริโอกล่องหนึ่งซื้อมาแล้วไอ้เหี้ย ตอนนั้นด้วยความที่ตอนนั้น พี่เขาไม่แอ้งมาน้อง น้องอยู่ไหนน้องกู ผมอยู่ดีครับพี่ พี่เขาถ่าย จุดให้ดูว่าเอ้ยน้องมาหาพี่หน่อยนะพี่อยู่ตรงนี้กูลุกเข้าไป เนี่ยเดินเข้าไป เชี่ยกูเดินผ่านไปพี่เขาไม่มองหาเขาไม่รู้ว่าเป็นกู พอกูกูทำไปแกล้งหาพี่เขาไม่เจอใช่กูหาพี่เขาไม่เจอจริงๆกูกลับไปไปนั่งกับพี่ไอ้เช้าตามปกติกู เชี่ยแล้วหลังจากนั้นพี่เขาแบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหาน้องเองกู เออนั่งอยู่เชี่ยกูกับชาวเฮ้ยชาวชาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เนี่ยเนี่ยขายแค่เย็นพี่เขาแม่งรู้ว่าเนี่ยเนี่ยกูแน่พี่เขาบอกอ่าน้อง ยี่สิบ คือตอนนั้นกูซื้อยี่สิบไงกล่องหนึ่ง กูเอามาชิม อืมอร่อยไอ้ไอ้ชาวก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กกินด้วยกินด้วยกินด้วย อืม อืม อร่อยดีเพื่อนขอกินดีกูนี่มือเฮ้ยไอ้สัตว์ของกูไอ้เหี้ยอย่ามาอย่ามาไอ้เหี้ยแค่กินกูไม่อย่ามาไอ้สัตว์แค่กินกูไอ้เหี้ยอย่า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 กูรู้รู้มึงคิดจะแย่งกู ของ จำไว้นะครับของที่มาจากเพื่อนย่อมอร่อยเสมอ นั่นแหละ แล้วการค้าขายธุรกิจเนี่ยมันเป็นการว่ามันเป็นวัยรุ่นมันเป็นเขา แคปแคปชั่นประจำใจของเด็กชั้นมัธยมวัยรุ่นสร้างตัวสร้างตัวที่ว่ามึงจะมีอาชีพเสริมด้วยกันว่ามึงขายของในโรงเรียนเว้ยบางทีแม่งก็แบบ อย่างน้อยอะเป็นอย่างน้อยพวกเขาก็ถือว่าขยันนะ ขยันแล้วก็แบบเออมีความตั้งใจพยายามหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แบบเออบางคนก็อาจจะหาเงินช่วยพ่อแม่ก็ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแต่บางแต่ก็ดีกว่าพวก <laughs> เอาเอายามาขายเอาบางคนนะไอ้เหี้ยแม่งก็มีแบบเหี้ยเอาเอาบุหรี่มาแอบขายจากโรงเรียนน่ะเหี้ยอย่างเหี้ยเลยเว้ยบางทีนะเหี้ย ไม่แอบมาขายไฟแช็กในโรงเรียนอะคือเขาไม่พูดขายออนไลน์เว้ยเพื่อเด็กบางคนอะมันมีมันมีครูเป็นเพื่อนในเฟซเออมันขายในออนไลน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปรับรอดในห้องน้ำแล้วมันแบบ เอ้ย กี่บาทไฟแช็ก อ๋อ สิบบาท แต่ต้นทุนมันซื้อ ห้าบาทไอ้เหี้ยมึงมึงขึ้นราคางงมึงขึ้นราคาด้านด้านนี้เหรอวะไอ้สัตว์ นี่แหละพอสมัยนั้นห้องน้ำน่าจะสี่ น่าจะสี่ที่จำได้ในสมัยผมอยู่มหนึ่งมั้งตอนนั้นขี้อยู่ เฮ้ยอยู่ในห้องน้ำ รุ่นพี่เอ้ย เฮ้ย บุหรี่เท่าไหร่ เมื่อสิบบาท ไปเช็คสิบบาทเอามาดิ ยี่สิบทั้งหมดยี่สิบเอาไปเลยไอ้เหี้ยอารมณ์มันแบบหนังมาเฟียกูให้นั่งขี้อยู่เออเอออะไรวะอะไรพวกมึงกูเล่นโทรศัพท์ต่อไป จนกระทั่งกูออกมา กูจากห้องน้ำ เชี่ยสิ่งที่กูเจอรุ่นพี่เป็นแก๊งมองกูแบบ น้อง บุหรี่สักม้วนไหมกูไอ้เชี่ยกูดูว่าไม่จะทืบกู บุหรี่สักม้วนไหมกูบอกตอนนั้นยังเด็กๆก็แบบใสใสแบบใสกริ๊ก เออไม่เอาครับพี่ พอดีผมพอดีพ่อแม่ผมสอนมาดีครับเออเด็กดีนี่เราอะ เดินทางปลอดภัยนะหนู เดินทางปลอดภัยนะหนูน้องกูครับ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 เฮีย กูเดินกูแบบ คุยกูคิดตัวเองในใจเชี่ยกูรอดได้ไงวะเชี่ยกลางโดงลุงพี่ที่มันแบบ ล่อมล่อมกลางมุกกลางวงแบบล่อมล่อมไม่เชี่ยแบบคนเยอะๆมึงดูดูโคตรโหดไอ้เหี้ยแบบน่าดูดุๆอะแต่แม่ง มันไม่น้อง ไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ก็ธุรกิจมืดอะธุรกิจมืดกลางห้องน้ำปัจจุบันไอ้ห้องน้ำที่ผมพูดถึงอะมันอยู่หน้าตึกสี่เขาทุบไปแล้ว เพราะเข้าใจปะมันเหม็นแล้วก็มันใช้ไม่ได้เขาเลยต้องทุบแล้วก็เป็นห้องเก็บ เอาอุปกรณ์ลูกเสือแทนปัจจุบันนะนะ เชี่ยหกปีที่แล้วมันอย่าง dark อะ <laughs> ห้องเนี้ยห้องน้ำห้องเนี้ยมันเป็น แหล่งความเป็นแหล่งมั่วสุมแหล่งมั่วสุมเลยเชี่ยแม่งแบบ เอ้ยเชี่ยคือเข้าใจว่าสมัยก่อนอ่ะมันยังสมัยผมอยู่มหนึ่งมสองอ่ะมันยังไม่มีตึกหก ตึกหกมันเพิ่งสร้างใหม่เพิ่งสร้างเสร็จตอนผมอยู่มสาม นั่นแหละคือไอ้หลังหลังตึกสี่อ่ะมันจะเป็นป่า แล้วมันจะเป็น แล้วห้องน้ำที่อยู่หน้าตึกสี่อ่ะมันจะเป็นแหล่งที่หนีที่ดีที่สุดคือแอบเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จ มันก็สามารถแอบลัดเลาะหนีไปที่ป่าแล้วป่านั้นมันจะมีกำแพงและกำแพงนั้นมันจะมีคนทุบรูไว้ให้สามารถปีนได้พอปีนไปเสร็จมันก็จะข้ามไปหมู่บ้านและข้ามไปเส้นทางหมู่บ้านแล้วมันจะออกไปสู่ถนนใหญ่ หน้าโรงเรียน ไอ้เหี้ยเชี่ยแม่งแบบ เชี่ยอะไรกูไม่เถื่อนไอ้เหี้ยอะไรกูไม่ไม่ใหญ่สัตว์นี่แหละฮะวิถีวัยรุ่นสร้างตัว คุณจะค้าขายทำธุรกิจ เป็นสิ่งที่ เอ่อสุจริตแล้วกัน <laughs> แล้วก็ บางทีร้าน นี่บางทีก็กิจกรรมแบบเอ่ออะไรอะงานต่างๆ ห้องต่างๆอะบางทีก็จะไม่แบบเป็นร้าน เป็นแบบ บางทีบางเปิดเป็นร้านแบบงานกิจกรรมต่างๆก็จะแบบร้านลูกชิ้นร้านข้าวโพดคั่ว ข้าวโพดคั่ว คั่วเนย แล้วก็อะไรต่างๆนั้นหนาไม่รู้ไอ้เหี้ยของพื้นฐานอารมณ์เหมือนตลาดอะอย่างพวก ที่จำได้เลยพวกเอ่อเอ่อ เอ่อ ตลาดนักวิชาการเออตลาดนักวิชาการสมัยนั้น เฮียกูด้วยกันด้วยยังเป็นเด็ก มันหนุ่มมาสองมั้งที่จำได้เฮียแอบไปดูพี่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 เท่าไหร่พี่ ยี่สิบ เชี่ย แล้วตอนนั้นเพื่อนกูน่าจะชื่อไอ้ตามั้ง ไอ้ตาแม่งซื้อตอนนั้นตอนนั้นกูคิดว่าหมูฝอย ครูคนขาย ครูคนขายกับรุ่นพี่ไม่ใช่หมูฝอยว่ะเขาเรียกหมูหวาน กูกับไอ้ตามองหน้ากัน ฮะหมูฝอยเหี้ยอะไรวะฮะ เชี่ย เอิ่ม อ่ะซื้อครับซื้อซื้อไปกูไอ้ตาคนละ คนละคือเข้าใจปะเขามัดแบบเขามัดใบตองอ่ะ มัดมัดแบบสมัยก่อนเลยแบบไม้ตองแล้วก็ไม้ไม้จิ้มอ่ะเสียบ เสียบแบบเสียบใบปิดใบอ่ะเออ รู้ไหมไอ้ตาทำไงต่อกินเสร็จฮิต พอเนี้ยกูให้ เดี๋ยวกูจะไปซื้อต่อเอ้ากูแบบ หน้าหีจริงๆหน้าหีจริงๆไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะไปซื้อเดี๋ยวพี่เขาต่อนะไปไปซื้อ พี่พี่พี่ขอซื้อต่อครับพี่เขาเอาไปเลยจ้ะน้องพี่ให้เบอร์เฮีย เฮีย มึงมึงแค่มึงไป เอ่อซื้อซื้อซื้อหมูหวานหมูหมูหวานมันก็คล้ายๆหมูฝอยแต่รสชาติจะหวานกว่าเชี่ย ไอ้ต้าว่าเฮ้ยไอ้ตอนนั้นคนนั่งข้างๆพี่เฮ้ยเนี่ยกูให้กู ต้า ใจเย็นๆมึงจะเป็นคนหน้าหม้ออย่างนี้ไม่ได้เชี่ย หลังจากนั้นไอ้ต้ารอบที่สาม ไปซื้อ <laughs> ไปซื้อหมูหวานอีก หมูเส้นเออหมูเส้น เชี่ย รู้ไหมรอบนี้พี่เขาให้อะไรอ่ะน้องพี่ให้เอาเบอร์พี่ไปเลยเชี่ยไอ้วะไอ้ต้าโอ้โหพี่ โอ้โหไอ้ต้าไปมาเมาส์มาเลยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยกูได้เฟซพี่มาเนี่ยพอไอ้เฟซไป เขาไปผัวไอ้ควายไอ้ควายมันโง่เขาไปผัวแล้วไอ้สัตว์เขาไม่รักมึงหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยเขาไม่ผัวแล้วไอ้สัตว์เขาไม่รักมึงหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงมั่วยายมาไหนเขาไม่รักมึงหรอกไอ้ควายมันทำใจซะไอ้ควาย ครับ ไม่รู้สึกตัว นะครับการค้าขายการธุรกิจก็ ทุนนิยม เรื่องนี้คือไม่มีสาระไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูอยากเล่าเพราะไม่ได้ทำนานเป็นเดือนแล้ว เชี่ยอย่าสนใจนะหาคลิปนี้ถ้ามึงฟังคลิปนี้มึงถอดสมองก่อนเชี่ยเพราะไม่มีอะไรเลยมันอาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่องไร้สาระมุกมุกต่างๆที่กูสรรหาเล่น นั่นแหละฮะไม่รู้สึกตัวการค้าขายในโรงเรียนมันก็จะอาจเป็นธุรกิจแบบใสธุรกิจเอ่อใสสว่างหรือไม่ก็อาจจะเป็นธุรกิจมืดแบบด้าน dark dark นะ ก็ <laughs> ขอจบพลิกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ และขอขอโทษเลยครับที่ทุกท่านเสียเวลานะครับเพราะทุกท่านเสียเวลาตั้งสิบเอ็ดนาทีในการดูคลิปนี้ ใช่ครับ คุณไม่สามารถทวงเวลาสิบเอ็ดนาทีคุณคืนมาได้สวัสดีครับ